ขอน้อมกราบคารวะอาจารย์ที่เคารพอย่างสูงค่ะ กราบคุรุทุกๆท่านค่ะ และก็ขอเจริญธรรมพี่น้องหมู่มิตรดีที่ใฝ่หาความผาสุกทุกๆท่านนะคะ ชื่อพิมพศินาสิทธิประเสริฐค่ะ ชื่อทางธรรมเพียรเย็นพุทธค่ะ อายุ หกสิบสาม ปี ชื่อเล่นน้ำหมู เป็นคนจังหวัดยโสธรนะคะ เป็นจิตอาสาประจำสังกัดสวนป่านาบุญหนึ่งค่ะ กำลังศึกษาอริยปัญญาตรีหลักสูตร เจ็ด ปี จิตอาสา แพทย์วิถีธรรม สาขาแพทย์วิถีธรรม ปีที่เจ็ดแล้วนะคะ <laughs> ขึ้นปีที่เจ็ดแล้วนะคะ พูดแต่ปีที่หก ปีที่หกตลอดมาเลย ปีที่เจ็ดคือจะจบปีนี้นะคะ <laughs> สถาบันวิชชารามค่ะ ขอโอกาสส่งการบ้านเรื่องการแบ่งปันนะคะ วันอาทิตย์ที่สิบสองที่ วันอาทิตย์ที่สิบสองพรุ่งนี้นะคะ ที่สวนสิงห์ได้เก็บผลผลิต ได้ไปแบ่งปันให้อาจารย์และก็พี่น้องหมู่มิตรดีทุกๆท่านนะคะ ที่บ้านลาดผลผลิตของน้ำหมูพรุ่งนี้ก็คงจะมีมีข้าวโพดเยอะค่ะ มีข้าวโพดสวยด้วยค่ะ แล้วก็รสชาติดีมากเลยค่ะ เนื้อแน่น ไม่ฟันหลอเหมือนเหมือนที่ผ่านมา <laughs> ก็จะมีแตงกวา น้ำเต้า ถั่วพุ่ม ผักกูด น้ำหมูก็จะ ขึ้นของเสร็จเรียบร้อย น้ำหมูก็จะแวะไปรับ ของกับพี่แดงที่ลุงพุทธนะคะ ท่านก็จะได้ฝากของไปแบ่งปันให้กับพี่น้องเช่นกันนะคะ น้ำหมูก็ได้เป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องที่ท่านยังมีสัมภาระที่ยังต้องมีความรับผิดชอบอยู่ ก็ประมาณนี้ค่ะ คุณค่าและความผาสุกของชีวิตก็คือ ชีวิตที่พอเพียงนี่แหละค่ะ ได้แบ่งปันเรียบง่าย แล้วก็ร่างกายแข็งแรง จิตใจก็ จิตใจก็ดี แล้วก็มีความไร้ทุกข์ด้วยค่ะ น้าหมูก็ขอแบ่งปันประมาณนี้นะคะ สาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะพี่หมู
ค่ะ สาธุค่ะ
อันนี้ค่ะไปรอไปรอ ทานข้าวโพดดีกว่าพี่โสภา
ค่ะ ยินดีค่ะ
<laughs> ตอนนี้อยู่อำนาจเจริญนะคะเดี๋ยวไป ไปที่ ที่ไปส่งที่บ้านลาดใช่ไหมคะไปรอบ้านลาดดีกว่าไปเจอกันที่บ้านลาดค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอยู่ช่วงส่งการบ้านนะคะก็จะไปรับการบ้านก็เลยเลือกอยู่ว่าจะรับการบ้านที่ไหน
ค่ะ
นี่เป็นแรงจูงใจหนึ่ง
ตอนแรก ค่ะ ตอนแรกน้าหมูก็คิดว่าจะไปส่งการบ้านที่บ้านลาดนะคะ
จะได้ไปเจอกัน
ว่าจะไปส่งการบ้านที่บ้านลาดก็ว่าอุ๊ยทำให้เสร็จเถอะ
<laughs> อืมค่ะ
ค่ะ ทำเสร็จแล้วก็แล้วไป
ค่ะ เชิญพี่โสภาค่ะพี่โสภาอยู่ไกลคงไม่ได้ชิมข้าวโพดแน่ๆเลย
น้าหมูส่งไปให้ก็ได้นะคะ ส่งที่อยู่มาให้น้าหมูได้เลย
<laughs>
ค่ะขอบคุณค่ะขออนุโมทนากับน้ำหมูนะคะยินดีด้วยค่ะเที่ยวนี้ได้ขับรถไปเองไหมคะ
ขับรถไปเองค่ะ
โอ้ได้ดั่งใจเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะค่ะขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไปไปชาร์จแบตไม้เต็มเลยค่ะน้ำหมู
ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะ
ได้ดั่งใจและไม่ได้ดั่งใจก็มีความสุขค่ะ ไม่ได้ดั่งใจก็มีความสุขค่ะ พี่โสภา
ค่ะ อนุโมทนาด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะอนุโมทนาค่ะ
สาธุ
ค่ะต่อไปเชิญอาจุธามาศค่ะ
ค่ะ